สวัสดีครับทุกคนครับ หลายๆคนคงเห็นข่าวในญี่ปุ่นตอนนี้นะครับที่ออกมาประกาศว่ามีการระบาดของโรคแบคทีเรียกินเนื้อนะครับ แบคทีเรียกินเนื้อนะครับ ชื่อโรคนะครับชื่อว่า Streptococcal Toxic Shock Syndrome นะครับหรือตัวย่อว่า STSS นะครับ Search ใน Google ได้นะครับ มีชื่อเล่นว่า Flesh Eating Disease นะครับก็คือเป็น โรคแปลมาเลยนะครับว่าเป็นแบคทีเรียกินเนื้อ เชื้อนะครับเป็นเชื้อกลุ่ม Strep Group A หรือว่า Staphylococcus pyogenes นะครับ เหตุผลที่โรคนี้ถูกเรียกว่าแบคทีเรียกินเนื้อนะครับ เพราะว่า ลักษณะอาการเนี่ยจะมีการติดเชื้อบริเวณ ผิวหนัง แล้วก็ชั้นใต้ผิวหนังก็คือชั้นหนังแท้ไขมันที่คลุมกล้ามเนื้ออยู่นะครับ เวลามันติดเชื้อแล้วเนี่ยจะมีอาการผิวหนังเน่านะครับ หรือว่าเรียก skin necrosis การรักษาคือต้องตัดเอาผิวหนังออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดล้างแผลจนเชื้อโรคหมด แล้วค่อย เอาผิวหนังมาปิดเรียกว่า skin graft นะครับ ซึ่งเป็นโรคที่จริงๆเมืองไทยก็พบได้เรื่อยๆนะครับ ในต่างจังหวัดที่ยังมีเรื่องของไฮยีนหรือรักษาความสะอาดไม่ดี ก็จะเป็นโรคกับพี่ๆลุงๆป้าๆที่ทำงานอยู่ในท้องนาท้องไร่นะครับ บางครั้งเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ได้ป้องกันเนี่ยเชื้อโรคก็เข้ามาที่ขาและบางคนเนี่ยภูมิคุ้มกันต่ำเป็นเบาหวานหรือเป็นความดันหรือมีโรคไขมันเนี่ยก็โอกาสที่จะติดเชื้อถูกแบคทีเรียเนี่ย กินเนื้อได้ นะครับ ทีนี้ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยมีรายงานประมาณปีละ100กว่าเคสนะครับ แต่ปีนี้นะครับ แค่ไม่ถึง 4 เดือนแรกมีรายงานไป 500 รายแล้วก็เลยเป็นที่ตกใจ นะครับ จนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างเกาหลีเหนือกับญี่ปุ่นถูกระงับ จริงๆจัดที่เกาหลีเหนือนะครับ แต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยกลัว นักฟุตบอลจะเอาโรคไปด้วยครับ ก็เลยยกเลิกแมตช์นี้ไปต้องมาแข่งใหม่ ทีนี้มาดูอาการนะครับ อาการของแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ย ส่วนมากนะครับจะมีอาการ มีเรื่องของไข้หวัดเจ็บคอเนี่ยประมาณ 50% เพราะฉะนั้นคือเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือติดจากการ ทางเดินหายใจได้เหมือนโควิดนะครับ แล้วเชื้อมันก็จะเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกาย แล้วก็ไป หยุดอยู่ตามจุดต่างๆ เช่น นอกจากผิวหนังแล้วก็มีตับนะครับ ตับจะถูกทำลายนะครับ แล้วก็มีไข้ขึ้นสูง มีอาการหอบ สุดท้ายคือมีความดันตกหรือว่าช็อกนั่นเองนะครับ มีโอกาสเสียชีวิตนะครับประมาณ 30% ผู้ป่วยส่วนมากนะครับ นอกจากเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ มีโรคประจำตัวอย่างที่บอกแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในวัย เกิน 40 ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือร่างกายจะเริ่มไม่แข็งแรง แต่ในญี่ปุ่นคราวนี้ที่แปลกก็คือมีรายงานว่าพบคนที่ 30 กว่าๆร่วมด้วย นะก็เลยแสดงถึงความรุนแรงของเชื้อ นี่หลายคนก็ถามนะครับว่าตอนนี้ไปญี่ปุ่นได้ไหมนะครับ ก็บอกว่าจริงๆโรคมันยังแค่500รายจากคนประชากรเป็นล้านๆคนก็ไม่ต้องตกใจขนาดที่ว่างดการเดินทางเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวัง ระมัดระวังอะไร ระมัดระวัง เช่น ใส่หน้ากากกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเราเป็นโควิดนะครับ ช่วงที่มีคนเยอะๆ คนแออัดไปวัดเดินห้างอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะต้องหยิบหน้ากากอนามัยเข้ามาใส่ เพราะว่าติดเชื้อทางเดินหายใจได้ แล้วนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ส่วนท่อนล่างนะครับ ให้ใส่มิดชิดนะครับ ใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้ามิดชิด ถ้า ไม่เดินเท้าเปล่า โอกาสเสี่ยงที่จะคอนแทคเชื้อเนี่ยก็น้อย นะครับ แล้วก็พยายามอาจจะ หมั่นสังเกตอาการตัวเองนะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติ เป็นไข้เป็นอะไรต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องรีบสังเกตอาการ แล้วอาจจะต้องรีบพบแพทย์หรือว่ารีบกลับมา ถ้าอาการดูน่าเป็นห่วงนะครับ ก็ฝากไว้นะสำหรับเรื่องของแบคทีเรียกินเนื้อ จริงๆมีชื่อโรคนะครับของอีกเทอมหนึ่ง ก็คือ necrotizing ก็คือแปลว่า เนื้อเน่าตายนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ว่าต้องระวังฝากเอาไว้ถ้ามีประโยชน์เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับ อย่าลืมแล้วอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ